สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ANANYA YOTTHONG ชื่อเล่นชื่อน้องกระต่าย อายุ สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ น้ำหนัก สามสิบ เรียนอยู่ชั้นป หก โรงเรียนนิมิตศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ ความสามารถพิเศษ ก็ร้องเพลงทำอาหารและจัดรายการวิทยุค่ะ สำหรับจัดรายการวิทยุนะคะ จัดอยู่ที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ชื่อรายการบันเทิงธรรมค่ะ สีที่หนูชอบก็คือสีชมพูอ่อนค่ะ คติประจำใจของหนูค่ะ ยิ้มสู้ทุกสถานการณ์ค่ะ
อ๋อร้องเพลงได้เหรอร้องเพลงไหนต้องลองเซิร์ฟเซิร์ฟให้สักหน่อยที่ร้องยังไงร้องเพลง
ค่ะ เรารอรอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่ม เขาลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ
อ่าดีดีเอาแล้วไปจัดรายการวิทยุ เวลาทักทายท่านผู้ฟังทำยังไงไหนต้องลองทำให้ดูที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการบันเทิงธรรมประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รายการนี้จะจัดขึ้น ประมาณ ห้าโมงถึงเที่ยงก็เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
อืมเอาละดีมากโอเค